คราวนี้ในกรณีของ truss แบบ indeterminate นะครับ อย่างในรูปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น truss ที่มี diagonal ไขว้กันอยู่ ปกติเวลาเราจะพิจารณา degree of indeterminacy ของ truss ก็คือเราดู unknown ทั้งหมดใช่ไหมครับ ซึ่ง unknown ทั้งหมดมันก็จะมาจาก reaction แล้วก็จำนวนของชิ้นส่วนเนาะ เพราะว่าหนึ่งชิ้นส่วนก็จะมีแรงภายในที่เราไม่ทราบค่าอยู่ หนึ่ง แรง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองในรูปนี้เนี่ยก็จะมีชิ้นส่วนอยู่ทั้งหมด หก ชิ้นใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีแรงปฏิกิริยาที่ support อยู่อีก สาม นะครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า unknown ทั้งหมดมีอยู่ เก้า นะครับ ในขณะที่จำนวนของจุดต่อเนี่ยมันมีอยู่ สี่ จุดต่อเนาะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า unknown มันเกินจำนวนของจุดต่อไปอยู่ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นในรูปนี้ก็จะเป็น indeterminate first degree คราวนี้พอมันเป็น indeterminate first degree เนี่ยเราต้องเลือก redundant ให้มีจำนวนเท่ากับ degree of indeterminacy เพียงแต่ว่าเราเคยเราเคยดูกันมาใช่ไหมครับว่าในกรณีของ truss เนี่ยเวลาพิจารณาเรื่องของ determinacy เนี่ยมันจะมี external กับ internal เนาะฉะนั้นในกรณีของโครงสร้างรูปนี้มันเป็น internal ก็คือชิ้นส่วนมันมันเยอะใช่ไหมครับงั้นเวลาเราเลือก redundant ก็ต้องเลือกให้เหมาะสม ในที่นี้เราก็จะเลือกชิ้นส่วนนะเราไม่สามารถไปเลือก reaction ที่ support เป็น redundant ได้นะครับงั้นอย่างในรูปนี้นะครับขั้นตอนถัดไปก็คือเราจะใช้ superposition ใช่ไหมตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะเลือก หนึ่ง ชิ้นนะครับให้กลายเป็น redundant ฉะนั้น หนึ่ง ชิ้นเป็น redundant ก็คือจะเอาเอามันออกเนาะโครงสร้างที่มีแต่แรงภายนอก แต่ไม่มี redundant ก็จะเป็นรูปนี้ สมมุติตอนนี้เรากำลังบอกว่าให้แรงภายในชิ้นส่วน เอ ซี เป็น redundant ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยบน primary structure ชิ้นส่วน เอ ซี เสมือนไม่มีฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นโครงสร้างที่เป็น determinate วิเคราะห์มีแรง สี่ร้อย ปอนด์กระทำปุ๊บ วิเคราะห์หาแรงภายในทุกชิ้นส่วนได้ ในขณะที่อีกรูปหนึ่งที่ต้องใช้ก็คือเป็นโครงสร้างที่ตอนนี้จะมี redundant กระทำแล้ว ฉะนั้นไอ้ redundant ที่ว่าเนี่ยนะครับ redundant ตอนนี้ที่เราเลือกก็คืออะไร แรงในชิ้นส่วน เอ ซี ถูกไหมครับ เราเลือกแรงในชิ้นส่วน เอ ซี เป็น redundant เพราะฉะนั้นในรูปที่ หนึ่ง ก็คือไม่มี เอฟ เอ ซี ในขณะที่ในรูปนี้ก็คือจะมีมี เอฟ เอ ซี กระทำแต่ว่าเราไม่รู้ว่า เอฟ เอ ซี เป็นเท่าไหร่ คราวนี้ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญในการที่เราจะวิเคราะห์โครงสร้าง truss แบบ indeterminate เนาะ มันหมายความว่าเราจะต้องบังคับเงื่อนไขความสอดคล้อง ซึ่งดูในตำแหน่งที่มี redundant กระทำเพราะฉะนั้นคำว่าตำแหน่งที่มี redundant กระทำก็หมายความว่า เอ ซี เนี่ยครับ เอ ซี ถูกไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าไม่มีชิ้นส่วน เอ ซี แต่ก็มีการขยับของแนว เอ ซี ได้ สมมติอย่างในรูปนี้เนาะ เราอาจจะเห็นว่ามีแรง สี่ร้อย ปอนด์กระทำไป แสดงว่า truss นี้อาจจะขยับ อาจจะขยับอย่างนี้ได้งั้นขยับอย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าเราดู เราก็เดาได้ว่า เอ๊ะ มันอาจจะทำให้ แนว เอ ซี เนี่ยนะ จากความยาวเดิม เอ ซี ไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ ความยาว เอ ซี น่าจะเปลี่ยนแปลงไปนะ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไป เป็นระยะ delta เอ ซี ถูกไหมครับ delta เอ ซี เพราะฉะนั้นการที่มันเปลี่ยนไปเป็น delta เอ ซี ตรงนี้ ถึงเวลาเนี่ย เราต้องมาดูในรูปที่มีเรียนกระทำ เรียนกระทำอันนี้ เราสมมุติได้เราไม่รู้เนาะว่า เอฟ เอ ซี เป็นอะไร สมมติตอนนี้ผมบอกว่า เอฟ เอ ซี อาจจะเป็นแรงดึงนะครับ งั้นถ้าเราสมมติให้ เอฟ เอ ซี เป็นแรงดึงเนี่ย เอฟ เอ ซี ก็คือเป็นแรงในชิ้นส่วนนะ เอ ซี อย่างนี้ถูกไหมครับ ถ้ามันเป็นแรงดึงก็คือเกิดแรงอย่างนี้นะ เอฟ เอ ซี ใช่ไหมถ้ามันเกิดแรงดึงงั้นพอเวลาเราไปดูที่ที่ตัวโครงสร้าง มันก็เลยจะเป็น action กับ reaction เนาะ เอฟ เอ ซี ในที่นี้เลยมาทางนี้ เอฟ เอ ซี ในที่นี้ก็เลยมาทางนี้ นี่คือ เอฟ เอ ซี ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เอฟ เอ ซี ตัวนี้ก็จะทำให้ truss ตัวนี้ก็จะ ถูกบีบใช่ไหม ทำให้เฟรมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งการที่มันบีบมาแบบนี้ก็แสดงว่า ตามแนว เอ ซี นะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจดีๆนิดนึงนะครับ แนวตรงนี้ จะเกิด delta เอ ซี dash นะ ถูกไหมครับ เสร็จแล้วท้ายที่สุดเนี่ย เมื่อ สอง ตัวนี้หัวใจสำคัญของเราคือ จับมันรวมกันใช่ไหม จับมันรวมกัน งั้น delta เอ ซี ที่เกิดขึ้น นะครับ เนื่องจากแรงภายนอกกับ delta เอ ซี ที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงในชิ้นส่วนตัวนี้ ก็จะต้องเท่ากัน นะเพื่อให้มันกลับมาเป็นโครงสร้างในรูปนี้ ไม่ได้หมายความว่า delta เอ ซี เป็นศูนย์นะครับ ในโครงสร้างจริงตัวนี้เนี่ย มันมีแรงกระทำเนี่ยมันก็จะเกิดการเสียรูปได้ใช่ไหม อันนี้ให้ให้ให้ระมัดระวังนะครับ อันนี้มันไม่เหมือนกับกรณีที่ support delta เอ ซี ตัวนี้ แนวนี้นะ มันมีค่าใช่ไหม แต่หมายความว่าถ้าเรามาดูรูปที่เป็น primary structure แน่นอนมันไม่มันไม่ใช่รูปเดิมอะครับ ฉะนั้นแสดงว่ามันก็จะไม่เท่ากัน ในขณะที่รูปที่ไปเป็น rear นั้นกระทำก็อันนี้ก็เป็นผลจาก rear นั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ ขอให้เข้าใจเงื่อนไขตัวนี้ delta เอ ซี จากรูปนี้ ก็จะเท่ากันกับ delta เอ ซี dash อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญในการที่เราจะเอาไป วิเคราะห์หา แรงในชิ้นส่วนนะครับ เอฟ เอ ซี ถูกไหมครับ เพราะตัวนี้ไม่ติด เอฟ เอ ซี ตัวนี้ติด เอฟ เอ ซี นี่ก็จะสามารถหาได้นะครับทำให้เราสามารถหาได้ เมื่อเราหาแรงในชิ้นส่วน เอฟ เอ ซี ได้ ตอนนี้ก็เอากลับไปหา แรงภายใน ในโครงสร้างหลัก คือต้องเอา เอฟ เอ ซี แทนเข้าไปในนี้นะครับ แล้วถึงไปหาแรงภายในชิ้นส่วนอื่น ๆ ที่เหลือนะครับ เพราะรูปที่เป็น primary structure ใช้ไม่ได้เนาะ เราก็จะใช้รูปนี้ในการหาค่าแรงที่เหลือต่อไป